บัง
ครับ
วันนี้พาใครมา
เวนอมครับ
เวนอมวันนี้มีหัวเสียไหมวันนี้
ครับผม ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี
ครับผม
วันนี้ยิ้มนะวันนี้สงบใช่ไหม
นี่ ใช่ครับ
โอ้โหมั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจครับเด็กมันตั้งใจซ้อมกับไฟนี้
อืม ตั้งใจซ้อม
ถ้าไม่สู้ก็น่าจะมีคามุมน่าจะมีโดนมั่งครับ
<laughs> มีโดน
ครับ
เออวันนี้น้ำหนักเป็นยังไง
ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะเด็กมันเมื่อวานทำพอดีแล้ว
ทำพอดี
ให้มันกินหน่อยครับ
กินหน่อย
ครับผม
โอ้โหนี่ นุ่นครับนุ่นครับเวนอมโอ้โหหัวใจเป็นไงวันนี้หัวใจเป็นไง
ไม่สู้ก็น่าจะ
ไม่สู้โดน
พักยาวแล้ว
พักยาว
คุยกันแล้วเมื่อวาน
อ่าฮะคุยกันแล้วเมื่อวานใช่
ครับ ครับผม
โอ้โหนี่คือ นี่เวนอมนะเวนอมวันนี้นี่เวนอมวันนี้เจอไฟป่า นะเวนอมนี่ยิ้มสิยิ้มหน่อยไฟป่าเป็นไงไฟป่าเออไม่เคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม ไม่เคยเจอกันเออดีโอเค นี่คือเวนอมไฟป่านะอ่ะยืนลูกยืน อ่ะให้เห็นวันนี้บังบอกว่าวันนี้เวนอมมาสู้
โอ้พี่น้อง
มาเต็มร้อย
น้องมาเดี๋ยวรอแป๊บนึงน้องรอแป๊บนึงรอกางเกงแป๊บนึง
นะ
หนึ่งสองสาม โอเค
สวัสดีครับ ใส่จระเข้เหมือนกัน